สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมายืนยันตัวตนนะคะในเป๋าตังนะคะสิทธิ์เราชนะนะคะ วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะเราก็เข้ามาที่แอปเป๋าตังแล้วนะคะ แต่ว่าขึ้นบอกว่า ไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวเนื่องจาก มีผู้ใช้จำนวนมาก กรุณารอสักครู่ และลองใหม่อีกครั้งค่ะ แล้วก็บอกว่า time out นะคะ เดี๋ยวเราตกลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะหน้าจอ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็ลองทำเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ต้องไปที่ธนาคาร นี่คือบอกว่าขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้กรุณารอ ลองใหม่ อีกครั้งภายหลังนะคะ งั้นอันนี้คือยังเช้าอยู่ตอนนี้ก็6:50 น. 6 โมงเช้านะคะงั้นก็รอให้สายๆนิดนึงอาจจะเข้าได้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่าเพิ่งไปที่ธนาคาร เพราะว่าธนาคารคนเยอะแน่นอนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ยังไงเงินก็ได้อยู่แล้วนะคะ โอ้โหลดนานมากเลย โอเค ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ใช้ยังไม่ได้นะคะ งั้นรอเวลาธนาคารนิดนึงนะคะ เผื่อมันเกี่ยวกัน
เอาแล้วพ่อเด็กที่ไหนจ๊ะ
ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ก็ยังเข้าแอปเป๋าตังเพื่อจะเอาเงินจาก เราชนะยังไม่ได้เลยนะคะ